เจ้าสาวกันนี้ผู้บอกว่ามีผู้บ่าวบาดเจ็บในกลมแล้วเจ็บอยู่ที่หัวใจ ไม่ต้องบอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครไม่ลึกซึ้งกันแค่ไหนก็ตอบไม่ได้นอกจากเจ้าสาวสำคัญแล้วคุณแทงในใจอายขึ้นสมองวันจะไหลเพราะไม่อายพวกเขาคนเคยรู้ใจในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนไอ้คนฮักเปล่าคนอยู่อย่างทรมาน เปิดเพลงตามที่รักทั้งหวานแค่อดีตเก่าน้ำตาหอมมาเลย
รวม แต่ตอนนี้เรามาดูคอมเมนต์จากโซเชียล ไม่ว่าจากช่องทาง TikTok YouTube หรืออื่นๆอีกมากมาย เช่น เวทีนี้สนุกสุดรวมฮิตมาอยู่ที่นี่ ทุกระบบจบที่ระเบียบ ปีนี้ไปดูครั้งแรกฉันอึ้งตอนมีคนลอยมาสุดยอดมากนะ เราอยู่อีสานแต่ไม่ได้ฟังเพลงแนวหมอลำค่ะ แต่ถ้ามีมาจัดใกล้บ้านต้องไปดู ถึงกับผู้จัดมาขอให้ลดเสียงลง เพราะเวทีอื่นสู้เสียงไม่ไหว แต่เต้นกันยับอีหลี หนูไปดูครั้งแรกยืนเหวอแบบนี้เลย อลังการมาก และประเด็นคือทุกคนตรงนั้นร้องตามได้ทุกเพลง ฮ่าฮ่าฮ่า ที่บอกว่าอยากเป็นแดนเซอร์ระเบียบวาทะศิลป์ไม่เคยพูดเล่นเว้ย ฉันอยากบินได้ ฮ่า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  ก ระเบียบวาทศิลป์เท่ากับไม่ผิดหวัง ไม่เคยคิดอยากไป BMMF จนเห็นว่ามีวงระเบียบ ฉันอยากไป ทั้งหางเครื่องทั้งเครื่องเสียงแสงสีต่อให้นักร้องสตริงเบอร์หนึ่ง สอง สามของไทย ผมก็จะดูหมอลำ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 ชอบนั่งดูหมอลำสลับกับผู้ชมข้างเวทีที่กำลังฟ้อนรำค่ะ รู้สึกว่ามันจอยกันมากๆ ฟินฟินบอกไม่ถูก อีสานบ้านเฮามันม่วนสุดนะครับผม เวทีที่มันที่สุดในบิ๊กเมาท์เท่นไม่ใช่เวทีชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่เวทีร็อก แต่มันคือเวทีรำวง X ระเบียบวาทศิลป์ต่างหากละจ้า สิ่งที่ทุกคนพูดถึงในเวทีระเบียบวาทศิลป์ที่โดดเด่นไม่แพ้แสงสีเสียงนั่นก็คือแดนเซอร์ค่ะ แดนเซอร์ของระเบียบมีทั้งหมดสามเซต A B C ทุกเซตโหลีลาสุดติ่งกระดิ่งแมวมาก
อีสานส้มตำลาบก้อยดอกดิบหน้าก้อยแล้วก็แข็งแรงปลูกมันต้นแดนตัดแต่งแดงกิน
เราได้อยู่ภาคกลางหลายคนเดินทางมาหากิน และเราละก็มากมายมาจากที่ไหนละเพื่อนเราละ สาวแม่ห่างแก่หน้าตายังดีเจ้าเดินสามีไปป่าลายลายหัวเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห่างแก่อย่าโศกโศกาอย่าเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแปรให้ด้วยความรักที่ซื่อ ตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะทำบุญผลส่งจะยากจะทุกข์อาจจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ห่างแก่ยังเพื่อนยังใช้อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงอาตาเต็มเครื่องตาแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน สาวแม่ห่างแก่แม่ห่างโลกสาวยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอ้คนสุดท้ายหมายเป็นคู่ชีวิตชั่วชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห่างแก่ แม่ห่าง เสียงแล้ว
แฮปปี้นะพัสวัสดีบิ๊กเมาท์เท่นครับ ครับพี่แต่บ่มีสิทธิ์เหนื่อยชีวิตที่เปื่อยของราษฎรเป่ามันฟ้าตัดขาดบ่ยอมรับยากกับเราเดินแต่ละก้าวบ่พ้นเงาความจนลำบากลำบน การดิ้นรนสู้ต่อ อยู่เขตห้ามท้อต้องเพิ่มทุนความทน มีสิทธิ์เลือกตั้งกันสี่ปีตอนแต่มีสิทธิ์เลือกจน ตลอดชีพครับพี่ ต้องเต็มที่กับชีวิตรายวันถ้าบ่ยากอยากจะยากบ่มีดีบ่ดีก็ต้องทนสู้ไปบ้าง บ่มีสิทธิ์เหนื่อยแต่บ่มีสิทธิ์เหนื่อย
เพลงต่อไป ชื่อเพลงว่าออร่าออร่า รู้จักไหมคะเพลงออร่ารู้จักไหมคะ
รู้จักกันหมดแล้วเหรอ
แล้ววันนี้ร้องไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเจ้าของเพลงเข้ามา
ความงามเข้าไปไม่เห็นกระซาความงามเข้าไปไม่เห็นกระซาสมตาราตาบอกก็ยังแก่ตา ผู้บ่ห่างคือปีก็ได้ลูกสุดบ่ห่างปีก็ได้ลูกไปบ่เป็นคำสาวแต่เขาสิเป็นบ้าเที่ยวมาละต่างผมบ่เศร้าผมบ่เศร้ามาเบ้าเที่ยวมาสองไปมองแค่วันละน้อยให้ชิมยิ้มวันละน้อยแต่กระซอยมาเสริมกำลังใจเสริมเท่าไรในความสดใสไปเรื่อยๆมาหัวใจนั้นเติมเอาแบบถูกมา บ่สำนารุนแต่มายามบ่สำนารุนเก่งแต่มายามมีแต่คนมาถามแต่ห้องสิเป็นโต ลูกโรก็เที่ยวมาคอยลูกโรก็เที่ยวมาคอยลูกตำรวจน้อยน้อยคอยมาคุยสอตอก็เอาเงินมาทุบไอ้ที่ลงลูกหัวใจผู้สาวแต่เสียงเรียกแรกเก็บโบออกแค่ไปบอกน้องนางเสริมสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รวยหากพี่ชายนั้นเป็น ก็จะแต่งคนสวยไม่สูง เที่ยวไปต้องเที่ยวไปเลยว่ายังต้องยังต้อง ยังมีคุณนะครับมาคุยต่อว่าทุกอย่างเลยต่อผู้สูงทุกอย่างไม่พอพอไม่ลงมาสาวสวยขึ้นไปตาละเรือน้องสิไปตา เดียนนา มีบอลสาวเสริมสวยหน่อยมาเที่ยวบิ๊กเมาท์เท่นมีบอลเอาไปเนาะ หน้าเวทีระวงครับ ความสุขเป็นของพี่ของน้องเขาครับผมนะฮะทักทายไม่ทั่วถึงยังไงกล่าวว่า
สวัสดีเจมิ่งซักพัดลมด้วย โอ้โห คุณตัวนะคะวันนี้เมลอน แปดสิบ ล้านวิวแล้ว ไวมากอ่ะ
Anyone else? Anyone else? Okay, so we are good. ขอบคุณมากอ๋ออ๋อ this one okay.
ขอบคุณปากครับ ขอบคุณนะครับ
ครับสุดยอด
ขอบคุณทุกโอกาสให้กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับท่านผู้บริหารนะครับ festival ทั่วโลกนะครับมาขอร่วมถ่ายภาพกับศิลปิน และก็น้องๆแดนเซอร์จากระเบียบวาทะศิลป์นะครับโดยปาเต้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ